เราซื้ออุ๋ยเล่าเรื่องให้ฟังเล่าให้แล้วก็เปิดในโทรศัพท์ให้ดูด้วย
เรื่องอะไรคะลูก
มันเป็นเรื่องลิงเกเร
มันโดนใจแม่มันไม่
ไม่ใช่
<laughs> อ่ามา
ไม่ใจเกเรมันเป็นมีลิงเกเรตัวหนึ่งกับ
มันเป็นยังไงล่ะลูก
แม่ปู มีปูอยู่4ตัวตัวหนึ่งเป็นแม่อีก3ตัวเป็นลูก แล้วก็เรื่องมันเป็นแบบนี้ก็คือ ที่เราซื้อเล่าหนูจะไม่ได้เล่าที่เราซื้อเล่านะหนูจะเล่าที่หนูเห็นในโทรศัพท์เราซื้อนะก็คือจะมี คนคนหนึ่งอ่ะเขาก็กำลังกินข้าวปั้นอยู่แล้วเขากินอยู่ เขามีอยู่3ชิ้นแต่ว่าชิ้นหนึ่งที่มันวางอยู่อ่ะมันหล่นลงไปแล้วมันก็ ไปอยู่ใกล้สระน้ำของปูแล้วปูก็ดีใจ แล้วทีนี้ ปูอ่ะก็จะเอามากินแต่ว่าพอปูจะเอาไปให้ลูกใช่ไหมลิงก็ขอแลกกับ ผลวิเศษผลหนึ่งแล้วทีนี้ แม่ปูอ่ะเขาอ่ะก็เอาไปปลูกพอปลูกเสร็จแม่ปูเขาอ่ะก็ปีนขึ้นไปไม่ได้ก็เลย ให้ลิงอ่ะปีนขึ้นไปเอาให้แต่ว่าลิงมันคิดแผนชั่วก็คือมันอ่ะ จะ พอมันไปเอาให้แม่ปูใช่ไหมมันอ่ะก็ไม่ยอมเอาให้แม่ปูมันกินแล้วทีนี้พอแม่ปู แล้วทีนี้มันก็ทะเลาะกันแป๊บหนึ่งแล้วเขาอ่ะแล้วลิงก็เอามะม่วงให้แม่ปูแต่ว่า เอาเป็นลูกดิบๆแข็งๆสีเขียวๆอ่ะโยนใส่แม่ปูแล้วก็โดนกระดองแม่ปูกระดองแม่ปูอ่ะมันก็แตกแล้วแม่ปูก็ตุยเย่เลย และทีนี้สัตว์ทุกตัวที่อยู่ในป่าใช่ไหม มีลูกปู3ตัว แล้วก็มีผึ้งตัวหนึ่งแล้วก็มีเป็นไอตัวหินยักษ์ตัวหนึ่งแล้วก็มีเป็น ลูกตัวกลมๆอ่ะอะไรตัวหนึ่งแล้วก็มีอุนจิของ กระบือตัวหนึ่งแล้วเขาก็ไปจัดการลิงกันแล้วปูก็หนีบตูดลิงด้วย แล้วมันก็ทับลิงอ่ะไอตัวหินอ่ะแล้วลิงมันก็ ร้องไห้
อืม